เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เกิดน้ำท่วมประเทศไทยนะครับท่วมแบบโอ้โห เป็นเดือนนะครับท่วมเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ บางขุนพรหมอ่ะ กรุใหม่นะครับ ก็จมนะครับจมลงไปในน้ำเหมือนกันนะครับกรุใหม่เนี่ย เอ่อ เจดีย์วัดเนี่ยที่เขาฝาก เอาพระบางขุนพรหมเนี่ยไปลงกรุไว้เนี่ยก็จมนะครับจม เป็นเดือนนะครับ ก็เลย พระสมเด็จของบางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ยก็จะเลยมีพวกคราบนะครับคราบตะไคร่น้ำคราบดินนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นคราบตะไคร่น้ำเนี่ยที่ติดตาม ข้างในเนี่ยเนี่ยซอกๆเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย แต่มันก็มืดๆเลยนะโทรศัพท์ก็ได้ ก็อยากจะเอามาให้ เอฟ ซี เพื่อนๆเรารับชมกันนะครับ บางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ ก็ได้มานะครับได้มาองค์เดียวนะครับ ก็ตามที่ผมพูดนะครับเมื่อกี้บอกว่า <coughs> ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เกิดน้ำท่วมใช่ไหมล่ะครับก็ท่วมนานนะครับ สมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย น้ำท่วมแต่ละทีนี่ก็โอ้โห กว่าจะระบายออกได้กว่าจะหมดนะครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ท่วมแป๊บเดียวนะครับเพราะว่า เขาลอกคลองกันนะครับลอกคลองกันระบายน้ำดีทุกวันนี้ก็เลยท่วมแป๊บเดียวก็ประมาณวันสองวัน เอ่อน้ำก็ยุบแล้วนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนถ้าท่วมแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ ถ้าท่วมแล้วเป็นเรื่องนานนะครับ ก็วันนี้เราเอาสมเด็จบางขุนพรหมนะครับกรุใหม่นะครับ มาให้เพื่อนๆเราได้มาศึกษาและรับชมกันนะครับวันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาพระเครื่องไปด้วยกันนะครับ ก็ บางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย พอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยนะครับก็ หลังจากที่ หยุดท่วมนะครับหยุดน้ำน้ำหยุดท่วมเนี่ย พระนะองค์ที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีพวกคราบกรุคราบตะไคร่น้ำเนี่ยจะเต็มนี้เลยนะครับจะเต็มนี้เลยแต่องค์เนี้ยก็คือไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็น พระที่อยู่ด้านบนนะครับด้านบนของเจดีย์นะครับก็เลยไม่ค่อยมีคราบกรุคราบตะไคร่น้ำนะครับก็มีครับนี่ไงครับมีเนี่ยเนี่ย ติดอยู่ขอบขอบเนี่ยคราบตะไคร่น้ำนะครับ เดี๋ยวขยายเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับเนี่ย บางทีมันอาจจะมืดนะครับมองไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย คราบตะไคร่น้ำคราบ ขี้ดินนะครับติดตามองค์พระนะครับ เดี๋ยวก็เนี่ย เขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับเนาะ พอเวลาน้ำลดนะครับก็ทางวัดเนี่ยเขาก็ได้ประชุมกันนะครับว่าจะเปิดกรุนะครับแต่จะเปิดกรุในวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับเขาก็ปรึกษากันนะครับ จนได้ข้อสรุปนะครับว่าจะเปิดกรุเมื่อปีประมาณ สองพัน พศ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า พอเปิดกรุขึ้นมาเขาก็จะว่า เอ๊ะยังไงก็ จะปั๊มตรายางสักหน่อยนะครับ เพื่อ ให้รู้ว่าได้ทำการเปิดกรุนะครับทำพิธีเปิดกรุเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะได้ แจกจ่ายนะครับหรือเปิดให้กับ ผู้ที่มาทำบุญและบูชาไปนะครับเนาะ ทีนี้พอ เปิดกรุเสร็จเรียบร้อยเขาก็เลยปั๊มตรายางออกมานะครับ ตรายางที่เขาปั๊มอ่ะส่วนมากนะครับที่ ที่เขานิยม และ ศรัทธากันนะครับคือตรายางเป็นสีม่วงนะครับ แต่สำหรับองค์นี้ ตรายางเนี่ยสีมันซีดนะครับเพราะว่ามันนานมันปั๊มตั้งนานแล้วเนี่ยตรายางเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะปั๊มตรายางแบบโอ้โหตรายางใหญ่มากเลยครับเนี่ยเกือบเต็มหน้า องค์พระเลยนะครับเนี่ย ก็ พอดีเขาปั๊ม เสร็จปุ๊บทีนี้ก็ แจกจ่ายให้กับ คนที่มาทำบุญประชาชนทั่วไปนะครับ ก็เลย ได้มานะครับ ผมก็ได้มาจากไหนผมก็ไม่ทราบหรอกแต่ว่าผมก็ได้มาองค์หนึ่งนะครับแต่ว่าได้มาแล้วตรายางก็จะซีดไปนิดนึงเนื่องจากว่าองค์พระเนี่ยมันนานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนท่านนานแล้วไม่ใช่มันนะครับท่านนานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนก็เลยตรายางก็เลยซีดนะครับ ก็ คราบดินตะคงตะไคร่น้ำก็ยังติดอยู่เห็นชัดเจนอยู่นะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ได้มานะครับก็เลยเก็บรักษาไว้จนทุกวันนี้นะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสเอามาให้เพื่อนๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รับชมกันนะครับสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ นะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เอาสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยก็ ร่วมศึกษา ไปด้วยกันนะครับกับพระเครื่อง สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับเนาะ จริงๆแล้วนะครับ องค์เนี้ย ถ้าผมขยายเพื่อนๆเห็นนะครับ คือจะพรุนนะครับขอบขอบนี่ก็จะพรุนมากเลยนะครับพรุนแล้วก็ มีคราบตะไคร่น้ำคราบดินโคลนติดเต็มเลยครับเนี่ยเห็นไหม แต่ว่า เราไม่ใช่เซียนพระเนาะก็ทำคลิปมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูเอาแบบคร่าวๆเนาะ ให้ ศึกษานะครับ ให้ศึกษาเป็นวิทยาทานนะครับ ดูคร่าวๆเอานะครับ โดยที่ อธิบายอะไรมากมายไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเกี่ยวกับการดูพระเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพระองค์นี้ได้มานานนานมากแล้วนะครับ นานมากแล้วก็เลย เอามาให้เราเนี่ย เอามาให้เพื่อนๆเราเนี่ยได้รับชมนะครับ เสียดายด้านหน้าเนี่ย ได้ผ่านการล้างมานะครับ ล้างมาแล้วก็ องค์พระก็เลยสะอาดสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจริงถ้ายังไม่ได้ล้างก็คือขอบขอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบขอบ องค์พระเนี่ยไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างก็เลยเป็นสีแบบนี้นะครับแต่ถ้าล้างก็จะเป็นลักษณะขาวๆ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ คือให้พี่น้องดูนะครับ และพิจารณาดูนะครับ เวลาพี่น้องเจอแบบนี้นะครับ พี่น้องจะได้เช่าได้หรือไม่ก็เก็บได้นะครับ เอาไว้บูชาเอาไว้คล้องคอได้นะครับ เจดีย์นะครับ ลักษณะเจดีย์เนี่ยจะเป็นสีม่วงและก็สีซีดนะครับ บริเวณจุดตรงนี้ของเจดีย์เส้นตรงนี้จะคดนะครับ จะคด จะคด จะไม่ตรงลงมาแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะตรงลงมา ฝั่งนี้จะคดนะครับ เห็นไหมครับ เออเอาตามนี้เนาะก็ดูเอาแบบ ศึกษาเอาด้วยนะครับ แล้วก็ จำด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียนพระจะได้รู้หมดทุกอย่าง ก็อาศัยว่าเอามาให้เพื่อนๆพวกเราเนี่ยได้รับชมกันเนี่ยเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจและก็ดูไปด้วยกันนะครับ ผมสมจิตสมเสริฐวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ขอบคุณครับ